เสธฯหนั่นขจรประสาทบอกครับว่าจะลาออกจากตำแหน่งรองนายกเพื่อไปพบกับคุณทักษิณชินวัตรเพื่อจะพูดเรื่องปรองดอง ผมยังมองไม่ออกเลยครับว่าเสธฯหนั่นลาออกไปแล้วจะทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้ได้ผลมากกว่าที่เห็นอยู่ปัจจุบันอย่างไร เพราะว่าถ้าเสธฯหนั่นไม่มีพิมพ์เขียวข้อเสนอจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อน ไปถามฝ่ายนี้ว่ารับได้แค่ไหนมาถามฝ่ายนั้นว่าจะสามารถรับหรือไม่รับตรงไหนอย่างไร แล้วจึงไปเขียนเป็นแผนปรองดอง หรืออย่างน้อยที่สุดก็จะต้องบอกกล่าวกับประชาชนครับว่า ฝ่ายไหนพร้อมไม่พร้อมที่จะประนีประนอมในจุดไหนอย่างไร เพราะเพียงแค่เสธฯหนั่นขอไปพบเสื้อเหลืองเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยแล้วจะพบประชาธิปัตย์ด้วยเนี่ย สังคมไทยง่ายครับที่จะขอไปกินกาแฟไม่มีใครปฏิเสธหรอก แต่ว่าในเนื้อหานั้นดูเหมือนว่า จะมองไม่เห็นครับว่าจะมีความคืบหน้าไปอย่างไรกันบ้าง จึงทำให้เกิดมีการวิเคราะห์กันว่านี่เป็นแผนของพรรคชาติไทยพัฒนาที่จะพยายามผลักดันให้เสธฯหนั่นเป็นนายกในกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ถูกยุบและคุณอภิสิทธิ์จะถูกห้ามการเมือง5 ปีหรือไม่ แต่ว่าเสธฯหนั่นยืนยันว่าอายุขนาดนี้แล้วไม่ได้ต้องการที่จะเป็นนายก แต่ถ้าต้องการปรองดองจริงถ้าต้องการให้เห็นผลจริงๆเสธฯหนั่นต้องบอกให้ได้ครับว่าการไปพบกับคุณทักษิณและต้องลาออกจากตำแหน่งรองนายก จะ พา ให้ข้อเสนอเรื่องปรองดองใกล้เคียงความจริงมากขึ้นได้อย่างไร ถึงวันนี้ผมยังมองไม่เห็นเห็นแต่การไปพบปะยิ้มแย้มแถลงข่าว จิบกาแฟแต่ว่ามองไม่เห็นครับว่าในเนื้อหาสาระแล้วจะคืบหน้าจากที่ผ่านมาซึ่งมีคนไปพบคุณทักษิณจำนวนมากมายได้อย่างไรเสธฯหนั่นต้องมีแผนและข้อเสนอชัดเจนกว่านี้ครับ